โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมนามครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft มินิเกม ก็ขอพัก Minecraft เอ่อ one million ไปก่อนละกันนะครับ คือผมก็เล่นมานานแล้วแหละนะครับวันนี้เรียกก็อยากทำคลิปอื่นมั่งนะ คลิปเกม คลิป map อื่นมั่ง ก็มาเล่น Minecraft มินิเกมกันดีกว่า มินิเกม part one ในน้อง ก็เอามาคั่นเฉยๆนะ คั่นรายการ Minecraft one million นะฮะ เล่นอะไรดีวะ เอาเกมที่ค่อนข้างยอดฮิตเลยละกันนะเบสบอลเอ่อ duo solo duo นี่คืออะไรวะน่าสนใจวะแต่เอานี่กันมา <coughs> เล่นเบสบอลกันสักหน่อย ก็เล่นสักสองตา แล้วก็เปลี่ยนเกมเล่นนะ นี่คือ Minecraft มินิเกม ก็แค่ให้ทุกคนพักจากเอ่อ Minecraft one million เดี๋ยวผมจะเบื่อก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมเบื่อก่อน ถ้าเกิดทำแค่ Minecraft one million อย่างเดียวผมผมเดี๋ยวผมเบื่อง่ายนะ ผมผมจะเป็นคนเบื่อง่ายมากเลยถ้าเกิดทำอะไรซ้ำๆ เฮ้ๆกูได้ เออเกมก็ง่ายๆ เกมอย่างเบสบอลก็ง่ายๆฮะ ทำลายเตียงศัตรูให้ได้ <coughs> ทำลายเตียงศัตรูให้ได้ และอยู่เป็นคนสุดท้าย ไปไป สิ่งแรกที่จะทำคือต่อไปหาเพชรก่อน เอามาอัปเกรด ต้องการสิบเม็ด ไปไปสปินสปิน โอเค ต่อไปหาเพชร อีกฝั่งหนึ่ง เอาต่อไปแล้วอ่ะ เออ งั้นก็ไปตรงกลางก็ได้ วาย โอ้โห แม่งบั๊กเฉยเลย กูบัก กูบัก กูบักดูกูบัก มองไม่ดีเอง เอามาอีกที เฮ้ย ทำไมมันแตกเลยจังวะ แปลกๆนะเราเนี่ย ไม่แตกเลยจังเลย มีอะไรพวกนี้ด้วย อัปเดตใหม่วะ เฮ้ย มีวินชาร์จด้วย อัปเดตใหม่แน่เลย ว้าว น่าสนใจจริงๆ กูต่ออย่างนี้ก็ได้ โอ้โอ้ Where you are coming I am coming for you เดินวนเก็บสองรอบ เราก็จะได้มาสองเม็ด I will coming for you ว้าย อือหือ ไปเก็บอย่างดิบดี กูแม่งเดินตก นี่นี่เจอกูเก่งเกิน เฮ้ย แม่งต่อไป เฮ้ยมิวเขามาตีด่าเรามิวเขามาตีด่าเราเมเดเม เออ เมเดเมเดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โคตรแหลกเลยเฮีย I for coming for you เจ๊มาเป่าต่อยกูเก่งพอ ว้า ตายกู เออ สู้มัน เอสเคียแมเดส สู้มัน ว้าว เพชรตั้งเก้าก่อน <coughs> กูดิ ว้าวมียาซื้อด้วย อัปเดตใหม่จริงนะเนี่ย เกียร์ซื้อเป็นใช้ก่อนเลย <laughs> อยากลองดูอยากใช้น้อง เฮ้ยวิญญาณ ผมไม่โดน ไม่ต้องไปไม่ต้องเออไม่มีไม่มีเกาะเว้ย I my incoming for you Kill him อ่า กูกูตายบ่อยเหลือเกินเฮ้ยแต่กูได้คิวหนึ่งแล้วเว้ย แม่งสนุกจริงๆเลยอ่ะ เสียดายเอมเมอรัลอ่ะ ซื้อดาบมาป้องกันตัวก่อน โชคดีที่มัน มันรีบจบเกมแน่เลยเนี่ยมันมันมันเหลือแค่เราสองสองทีมเนี่ย ซื้อเกาะ แอปเปิลซื้อไม่ได้ไม่เป็นไร ซื้อวินชานด้วย วินชาน ก็ได้แอปเปิลแกปเปิลหนึ่งอัน โอ้โหมึงกะแบบไม่ให้มันเข้ามาดีกว่า <coughs> กินแกปเปิล แล้วก็สู้กับมัน เฮ้ย มันมีดาบเพชรก็จริงแต่กูมีแกปเปิลเว้ย อุ้ยจะตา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 ย วิ่ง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  อ้า ไม่มีเกาะแต่ปรากฏเดี๋ยวมันเกิดแล้วแล้วมีเกาะวะ ฉันจะกลับไปล้างแค้นแกแน่ อ้าวมีนี่ว่ะเออช่างแม่ง กูต้องซื้อวินชานเก็บไว้ก่อน ซื้อไม่ได้ เออเราน่าซื้อนี่ธนู ไฟบรูโต ไปเราซื้อไฟบอรูโตกันเลยกัน ไฟบอล แกปเปิล ดาบ แกปเปิล กูซื้อผิดช่างมัน เรามีไฟบอล เราจะไปสู้กับมัน ไฟบอรูโต เรามีไฟบอลไอ้น้อง มันอยู่ไหนวะ มันไม่อยู่ที่ฐานนะ แต่มันไม่อยู่สักที่เราต้องหามัน มันเหลือแค่คนเดียวแล้ว หามันและฆ่ามันทิ้ง มันอยู่นู่นไฟบอลโต ที่เราน่าจะกะผิดนิดหน่อยไม่เป็นไร เราต้องฟาร์ม emerald อัปเกรดตัวเอง ซื้อของเพชร เพื่อฆ่ามัน สี่ ซื้อดาบเพชรได้ละ แอปเปิลสองลูกซื้อยาบับด้วยก็ดี แค่นี้พอกลับไปหาตัวเอง เราต้องสู้กับมัน เราคืออะไรชาวสปาร์ตา อ้าวชนะเฉย คิวกูฆ่าไปหนึ่งตัวไอ้เหี้ย นาไอบินนะ ดีเทนล็อบบี้เลย อยากรู้ว่าไอ้โหมดนี้ว่ามันเป็นโหมดอะไรวะทำไมมันถึงไม่ค่อยมีใครเล่นเลยมีคนเล่นสีสี ช่างมันเดี๋ยวค่อยลองดูทีหลัง มาเบสบอลกันต่อไอ้น้อง <coughs> คลิปนี้มันจะโคตรจะสั้น ทำไมกูชอบโดดทำไมกูชอบกดโดดไม่ติดวะ วาย กูอยู่ทีมแดงอีกแล้ว เอามาห้าบล็อกก่อนเราจะไปเอาเพชร I am so trash It's so trash Rushes พอเปล่าวะ ไม่น่าพอ จริงด้วยไม่พอ เราไปหาเพิ่ม It's so trash Rushes มึงมึงมึงทำอย่างนี้แล้วมันได้อะไรวะ <laughs> มันทำอย่างนี้ได้แล้วได้อะไรวะ แต่ช่างเผื่อมันเถอะเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละแต่มันทำเพื่ออะไรวะ เราไปหา emerald กันดีกว่า ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ถึง emerald นี่เอง คุณนึกว่าเพชร ทำไมสีเขียวมันชอบต่อเร็วกูวะ ไม่ต้องรู้เราจะขโมย emerald ก็พอ เราจะไม่สู้เราจะเอาแค่ emerald แล้วก็วิ่ง สีเขียวป้อมแตกแล้วหนึ่ง เราเราเอา emerald ไปอัปเกรดตัวเองนิดนึง โคตรเสียดายเลย emerald กูตาย ทำเพื่อ emerald สองอันนี้สามารถทำอะไรได้มั้งวะ emerald ห้าก้อนเออ โอ้โห โอ้ เราจะไปทำลายฐานศัตรูกันดีกว่า ต้องการเพชร เพชร เพชร มันมีอาวุธ เราต้องซื้ออาวุธ พวกกูรักสงบเกินไป จนมีเรื่อง สู้มัน เพื่อริปติส แตกหนึ่ง แตกสอง สวย เพื่อรัสเซียส <laughs> เพื่อรัสเซียส เพื่อมอเตอร์รัสเซียของเรา สู้มัน ท่านผู้แข็งแกร่ง เพื่อมอเตอร์รัสเซียส แต่กูเป็นคนไทยนะ แต่กูพูดถึงรัสเซีย ผมมีไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นคนรัสเซีย อยู่ในสายเลือดกู เอาละ ซื้อที่ขุดหน่อย สวย เราจะไปถล่มฐานมันกัน แล้วกูจะพีชีพเสียดายพวก เพื่อมอเตอร์รัสเซีย เราจะไปพีชีพกันดีกว่า เราจะไปบันไซกันดีกว่า ไม่ดิ บันไซของญี่ปุ่น เราทำเพื่อสีแดงของเรา สีแห่ง <laughs> มันอยู่เยอะ มันอยู่เยอะเกินไป ตรงนั้นมีคนเยอะเกินไป เราต้องไปหาสีน้ำเงิน ตามสีน้ำเงิน เฮ้ยมันไม่ถึง ไอ้เหี้ยมันไม่ถึง กูก็นึกว่าถึงไอ้เหี้ย โดนเกรียน โดนเกรียน มันไม่ถึงไอ้เหี้ย เฮ้ย เก่งมาจากไหนวะไอ้บาร์บีคอน บาร์บีคอนแกตายไม่ได้ปะ เออ ไอ้บาร์บีคอน ฆ่ามัน รัสเซียแมน ชาวรัสเซีย เราคือชาวมาเดรัส เราจะเอาไอ้นี่ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันดีกว่า เราจะอัปเกรดบ้านกันดีกว่า แค่นี้ กูจะกูจะกระทืบมึง รากระทืบมัน มันอาจจะมีกรอบเพชรแต่เรามีห้าคน ว้าย อย่าโว้ย อ้าว บัด มันอาจจะมีกรอบเพชรมันอาจ มันจะแข็งแกร่งกว่าเราแต่เราคือรัสเซีย จะแข็งแกร่งกว่าเรา มันอาจจะแข็งแกร่งกว่าเราแต่เราคือรัสเซีย ไม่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  เฮ้ยไอเพชรฟรี มันคิดจะทำลายฐานเรา มันคิดว่ามันเก่งมันจะบุกฐานเราเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไม่ เราคือประชาชนรัสเซีย ไม่อีกต่อไป เราผู้ศรัทธาในตัวของพระเจ้า อย่าคิดว่ากู จะยอมให้พวกมึงนั้นมาทำร้ายบ้านกูได้ พวกกูคือสายเลือดรัสเซีย ถ้ามันมีสีเหลืองเลยวะ Baby the shine your words สวยสวยสวยอัปเกรดกันอีกอัปเกรดอีก ต้องการซื้อ buff แต่ไม่มีใครอัปเกรด buff เลย ช่างมัน ขาดไปก้อนหนึ่งอะมีไหม เฮ้ยมี อยากได้ธนู Fireball อุ๊ยซื้อลูกธนูดอกเพิ่มได้ เราคือเรา Get out Get out สนับสนุน Ready to try your words สนับสนุน กองรบของเรา เหลืออีกสอง ทำไมพวกนั้นไม่ตีกันเองวะ พวกเราอ่อนแอมันเลยคิดว่าสามารถชนะเราได้ง่ายๆงั้นเหรอ อย่าเข้ามา มันคิดว่าเราอ่อนแอ มันคิดว่าเราไม่กล้าหืออือกับมัน ป้องกันฐานเอาไว้ เพื่อรัสเซีย เฮ้ยบินชาร์จเออ